はじめまして、こんにちは。ผมชื่อโกบุริ ช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาประเทศไทย เฮ้ย Can you speak English?
No.
I see ね。 You cannot speak English. お父さん、さよなら。โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนเล่น
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ค่ะแม่ คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ผมรับรอง ว่าจะพยายามยุติธรรมที่สุด
พยายามอย่า
พยายามですね。ผมโชคดีแต่ผมโชคน้อย
โชคน้อยเรื่องอะไร
เรื่องที่คุณรู้ว่าผมเนี่ยมีคนอยากให้ตาย
แล้วโชคดีล่ะ
เรื่องที่คุณไม่อยากให้ผมตาย
หายเจ็บแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร โอ้ หลังสงครามจบแล้ว คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
เราต้องรอคนอยู่ที่นี่
友好関係を保たねばならん。まあ結婚とはめでたいではないか。
ผมไม่ได้สนใจว่าสัมพันธไมตรีของประเทศจะเป็นยังไงแต่ที่ผมอยากรู้คุณเคยคิดจะรักผมบ้างไหม
ถึงเราจะแต่งงานกับนาย เราก็จะเกลียดนาย ออกไปจากชีวิตเรา
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
誰もが気持ち
เป้าหมายของคุณ คืออะไร
ผมกลับมาหาคนรัก
るけれど、今聞きたいのは理由のない素直な言葉。
ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
ใช่ เราจะรอ
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまには言い過ぎたりすることもあるけど、それは僕なりにこの愛を確かめたいだけ。
โกโบริอยู่ที่ไหน
僕はもう
โกโบริอยู่ที่ไหน
ฮิเดโกะ こう言っててくれる。
ただ伝えたい思い、
あなたを
他には何もいらない。
愛しています。